มันง่มันดีมันง่ายกัเราการงานมันเดอากาศดีดีเองปกปักรักษาทุกคนได้ช่วยกันเลยหลายวันเห็นสัทุกคนไเ่มีวยชชนาทุกนได้เห็นเลยสังคมกันเอาอลยหลา ไปเดียวขอป้มันเียว เาอย่าอย่ามาเปิ้ลอย่ามาแกงเด้ออยู่ดีเมงสร้างมันแพมันดีมันงามสร้างก็จะให้อยู่ดีแงเลยรวยแล้วเก่บรวยปวดได้มาบ้านเมืองเออมาบ้านเมืองไม่ไรให้โชคให้ลาภเพื่อนสาธุสทุกคนริสุทธิอบูิสุทธิ์บริสุทธิย ເຮົາເຮັດສ້າງໃໝ່ເຮັດໃ ่เห็ดควงเลยเนาะครับมันแคบสมัยเจริญแลมเพื่มงึเรื่อยรักษาลูกนบ้านว่าในสวนเอาอยู่ดีไม่แหงหัวแล้วปวอูกูกคนนั่นแหละสร้างเห็ดกัอยู่ดีแม่นะกันไอ้โซ่ไปมาในร่าไม่รวยเรื่อมันวมันรวยเปนียงไว้เป็นเลว กินหินกินพีตอยู่ดีไม่ห้นงาาวลูก้าตลอดชั่วเอาเต็นท์มาด้วยตั้าทุกวันขึ้นมาเนเมะเนี่ละสามานละ

nâng mà đi cho nó đi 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 đi

ไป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 มาส่นมาไบลายไปเลเลย่ปเลยไลยไปไปเลไปเลยไปเลยไปเลยปลยไปเลยไนเลนไป ห้าเพนนละสี oh, ่สามละห้า บ่เอาชุบ่หานี่บ่ติดต้องมีสติต้องมีสติบ่เข้าได้สติบ่มีละต้องบ่หมากโหไปบุญบ่มาโหสติแตกกันนะ <laughs> Gracias. No, no, no.

noch genommen lein noch fest gangen noch lein salam

mang vào bên đi. à, đi ăn đi. đi ăn đi. ăn đi. ăn đi. લો માન ને નાય રોટ હના નાય રોટ હના એ નાય રોટ હના નાય ઓય નાય હમ ઘર બાજ કો

ไปเลยวันนี <c oughs> <c oughs> ้เลยไปเลยไปสกของ่นลงมาได้เวลไป้งอพุ่เลยไปเ่ยบกเปลอย่าับอย่ครบอย้าเบอกวเ่เยอเ่มาววงเงนียปแล้วไปนีเลยบ่

สามรอบดสามรอบมุนรอบเดียวหมุอนสามรอบเป็นนงนเอเป็น้เืเข้าได้่ใส่รูสา้อยได้ไใส่สาเี่้องใส่ตดต่้ต้องแต่ีจะรู้ามจตรงนี้นะีาจตีรู้ตัปเลยนี่ ไายนี้เนี่มาถวายกุมารินอยู่บ้านบ้าสองสองห้าเจ็เาะพ่านพวกโอ่อพวกสิพวสิไปแล้วพวกแยเราเลี้ยงเข้ามาพี่าคมารินด้ถึงเนาเข้าเข้าเนี่ยทอมเลยหรือวะร้อม้อ้อมจัมั้ยทำอทีนอื่นเลยเล่นเขาไปเล่วอารมเสือเล่อันนี้เป็นพี่มาพี่มาทำาง่ายเลยี่เป็นเป็นท้องเรืองอ๋อพี่ไม่งนยตอยังเป็นชิ้น่ไปแล้ว

ทำไมาม่อินเขาอยู่ก็สิ่กตั้งแต่ยัง่อบุญลุงเาเมา่นยังเขาสิ่งก็ยัเต่มาคนนั้นเรอสวนนงครับสุทรพจน์ครับุณผัมผู้ับมรจอดไปแจกครับนี่ฮะคู่ตัวนี้ครับรอพก

พวกเรออกอ้วมันเขากินลายๆแล้วบอกโอ้จะเฝ้าหลายเจ้าเจ้าคอยเขาะเคารมันเล่นเที่ยวัมันเล่นอะ้รมันเล่นแล้วเาะหูเราเลยแต่ว่ามันักฉันมันมันกันอยู่อน้า่งลันำอ้อยมันออก่อมันออกมาล่อมันออกมามากินมาเอาไปทิมนี่หมือย

เดี๋ยวเห็ดชลาเยวชลามาทำนี่เดี๋ยวบุะไปเรื่อยเฮอยเห็ไปเรื่อยแล้วบกไปเห็ดอรงนี้ั่นเลยห็ดตุ้งพงใหม่ต้องต้องิ่าก็มเาไปยังไงยังพออยู่รอหอยคือดีกได้โอ้ี้ลี้เือคือเ็ดเกลือเห็ดดินไม่ใช่เขาห็ดิไรเข